คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงทหารอากาศต่อไปขอเชิญรับฟังรายการฟ้าใสbyศิริวรรณโดยปุ้มศิริวรรณนพรัตน์
เราคุยช่วงแรกยาวเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเชื่อว่าหลายๆคนฟังนะไม่อยากให้อาจารย์หยุดพูด อยากรู้อยากฟังไม่เสียเวลาอาจารย์ขา10 กว่านาทีสุดท้ายที่เหลือ อาจารย์บอกพวกเราต่อหน่อยว่า หัวข้อที่อาจารย์ตั้งว่าระเบิดที่ถล่มกันที่ยูเครนเขาจะบอกว่ารัสเซียยิงหรือยูเครนยิงก็ตาม หรือกองกำลังพันธมิตรจะเข้าไปช่วยก็ตามเนี่ยสถานการณ์ตรงนั้นยังถือว่าไม่ร้ายแรง อาจารย์ขยายความในหลายมิติมาให้เรา และเมื่อกี้ก่อนพักฟังโฆษณาอาจารย์แตะที่ประเทศไทยให้เราเห็นภาพนิดนึง ถ้าในมุมเศรษฐกิจตอนนี้ประเทศไทยเห็นชัดมากเดือดร้อนค่าน้ำมันขึ้นทุกวันยังไงต่อดีคะอาจารย์
ผมคิดว่าขณะนี้เองนะครับคุณสิริวัลในแง่ของความรุนแรงเนี่ย จากนี้ไปคงกระจายไปทั่วโลก แล้วกระจายแบบน่าจะกระจายไปแบบใน2มิตินะครับมิติก็คือเรื่องของการเป็น ใช้กำลังทหารทางความรุนแรงเนี่ยก็คือจะต้องเกิด battlefield เนี่ยซึ่งก็จะมองอยู่ 3-4 จุดหลักๆนะฮะก็ประกอบไปด้วยที่ราบสูงโกลานนะครับระหว่างรัสเซียซีเรียแล้วก็ทางด้านอิสราเอลนะฮะกับนักรบฮิสโบลเลาะห์เนี่ยซึ่งตรงนั้นก็จัดแล้วล่ะทางด้านอิหร่านก็เตรียมจะจัดชุดใหญ่แล้วล่ะตรงนั้นนะครับแล้วก็ต้องดูว่าทางด้านซาอุดีนะครับตรงเนี้ยจะเกิดเหตุการณ์กับอิหร่านไหมซึ่งตรงเนี้ยผมให้น้อยที่สุดแต่ว่ามีความเป็นไปได้ระหว่างอิหร่านกับกองพลเรือที่5อันนี้ก็ต้องไปวัดใจกันดูนะครับเพราะว่าตรงกลางตรงนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องนะครับแล้วก็เหตุการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านเราอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนักหลังจากนี้เป็นต้นไปเลยเพราะว่ามันมีสัญญาณในทางลึกหลายๆทางมาแล้วล่ะว่าจะต้องมีการทำ เหตุการณ์ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะรวมถึงในประเทศไทยเองด้วยที่จะต้องเชื่อมโยงกับตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้เราจะเห็นประเทศลาวกับประเทศกัมพูชาเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าตัวเองจะยืน status ไหนแต่ทางด้านไทยเนี่ยอันนี้ ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งต้องชั่งใจอีกมากพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ในแถบทางด้านอาเซียนเนี่ยก็คงจะต้องเป็นประเด็นใหญ่สำหรับพวกเราแล้วก็อันเนี้ยเป็น ถ้าในแถบบ้านเราเนี่ยนะฮะก็คง battlefield เนี่ยคงไม่ใช่ในประเทศเราแต่ประเทศเราคงมีเรื่องความขัดแย้งทางด้านกลางเมืองเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็แถบไต้หวันนะครับญี่ปุ่นเกาหลีตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะฮะถ้าคุณศิริวรรณสังเกตว่าพี่คิมของผมเนี่ยนะครับก็แสดงแสนยานุภาพแทบทุกสัปดาห์นะครับว่า ขีปนาวุธของประเทศที่ถูกแบนมา 20 ปีเนี่ยสามารถยิงได้แบบคลาดเป้าเพียงแค่แบบหลักเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัวแต่ละรุ่นเนี่ยก็ถือว่าทันสมัยฉะนั้นสิ่งที่พี่คิมไม่ได้บอกแต่ทุกคนต้องรู้ก็คือว่านั่นคือเครื่องมือของอิหร่านนั่นคือเครื่องมือของจีนนั่นคือเครื่องมือของรัสเซียซึ่งมีความทันสมัยในการใช้งานจริงขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือจุดของการเป็น
ค่ะ
battlefield แต่ส่วนที่จะทำให้เกิด chaos ไปทั่วเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความยากจนที่เกิดขึ้นจากระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่ทำให้คนเป็นหนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกที่เรียกว่าผลไม้พิษที่อยู่ในแต่ละประเทศนะฮะที่เป็นไส้ศึกเนี่ย
ค่ะ
นะฮะที่เคยพูดไว้ว่าทุกครั้งที่สยามประเทศจะสูญเสียอิสรภาพเมื่อไหร่เนี่ยก็เกิดจากคนข้างในจุดไฟเผาแล้วก็เปิดประตูให้ข้าศึกเข้าเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่าคนกลุ่มนี้กำลัง กระตือรือร้นในการทำงานนะครับซึ่งเขาจะเดินทางทั้งสองฝั่งนั่นก็คือฝั่งการเมืองแล้วก็ฝั่งทางด้านเกี่ยวกับทางด้าน economic นะครับซึ่งตรงนี้แหละในการทุบตลาดตราสารทางการเงินในการปล่อยให้ fund flow ไหลออกนะฮะซึ่งแบงก์ชาติจะต้องตีเหตุการณ์ตรงนี้ดีๆเพราะพวกนี้มีความเก่งนะฮะในการสร้างข่าวลือนะครับด้วยการใช้ที่เขาเรียกว่า Rothschild Model ก็คือทุบตลาดให้รุนแรงเลยนะฮะทั้งตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้แล้วก็ทำให้เกิด panic sell นะฮะก็คือไปเทขายตลาดตราสารหนี้นะครับไปถอนเงินจากธนาคารปล่อยข่าวลือเนี่ยดังนั้นแบงก์ชาติจะต้องมอนิเตอร์คนเหล่านี้ให้ดีๆนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมันจะล้อไปกับระบบความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโลกนะครับดังนั้นประเทศไทยเนี่ยคงจะต้องรับมือในศึกเหล่านี้ด้วยนะครับ
อาจารย์ชี้ให้เห็นทุกมิติเลยเนาะทั้งเรื่องของการใช้กำลังที่เป็นฮอตวอร์ เรื่องของสงครามเศรษฐกิจสงครามการค้าที่จะต้องเจอแน่ๆแต่ชอบมากที่ช่วงต้นอาจารย์พูดถึงว่า future การทำสัญญาล่วงหน้าของน้ำมันก็มีแล้วเขาทำได้ล่วงหน้าถึง6ปี ทำไมเขาคาดการณ์ไม่ได้ในขณะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาด้านน้ำมันยังรู้เลยว่าสถานการณ์แบบนี้สุดท้ายราคาน้ำมันจะขยับขึ้นเห็นอะไรชัดขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆว่าทุกอย่างถูกออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วและเจ้าของแบบก็ดูเหมือนจะเดินได้ตามที่คิดอาจารย์ขาหลังจากนี้ไปสิ่งที่เราจะทำได้หรือสิ่งที่เราจะเห็นหรือสิ่งที่เราจะประสานโดยเฉพาะเมียนมาที่อาจารย์พูดถึงว่าใกล้บ้านเราไต้หวันก็เป็นอีกจุดหนึ่งทะเลจีนใต้ที่มีแรงกระเพื่อม เราผู้ฟังฟ้าใสbyศิริวรรณอยากได้รับความรู้อาจารย์ทิ้งท้ายก่อนหมดเวลาวันนี้อะไรที่อาจารย์ต้องการจะบอกพวกเราคะ
วันนี้เราคงมาถึงจุดที่เรียกว่าการเกิดวิกฤตใหญ่ของโลกนะฮะที่จะ create ไปสู่ เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎี dialectic ของเฮเกลน่ะก็คือเรื่องของการมี solution คือผลที่ต้องการอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่า create problem เพื่อไปสู่ solution ที่วางไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่เรียกว่าการ create problem เพื่อไปสู่ solution ที่วางไว้นะครับดังนั้นในฝั่งเศรษฐกิจเนี่ย ผมคุยมาเสมอเลยว่าเราเข้าสู่ Great Depression เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อเริ่มต้นโควิดแล้วเพียงแต่ตลาดหุ้นยังไม่ได้ลงและทุกคนก็ยังเริงร่าอยู่คิดว่ามันสามารถเสกเงินสามารถที่จะสร้างนะครับหนี้ได้ไม่จำกัดไม่อั้นเนี่ย วันนี้มันกำลังจะเป็นช่วงเวลาของการจ่ายราคาเมื่อตลาดตราสารทางการเงินทุกอย่างพังลงเนี่ยมันจะมีผลกระทบไปสู่ระบบตัว wealth ของผู้คนแล้วก็ความต้องการเงินของผู้คนที่ขาดแคลนนะฮะจากการที่เอาพวกนี้มาเป็นหลักประกันเนี่ยดังนั้นวันนี้มันจะเกิดโดมิโนหลายๆอย่างที่รวดเร็วและรุนแรงนะครับผมคิดว่าประเทศไทยคงจะต้องรับศึกตรงนี้ด้วยนะครับก็คือนั่นก็คือเรื่องของการ collapse ของตลาดเงินตลาดทุนตลาดตราสารหนี้แล้วพยายามมองว่าไม่ควรที่จะไปถึงตัวระบบการ collapse ของระบบธนาคารนะฮะเพราะว่า เศรษฐีไทยเอาไปฝากเครดิตสวิสหมดแล้วมั้งฮะเห็นมีรายชื่อออกมานะฮะแล้วก็
<laughs>
ระบบธนาคารในยุโรปยังมีความเสี่ยงนะครับมากกว่าระบบธนาคารในสหรัฐอเมริกาและถ้ายิ่งอัตราดอกเบี้ยตีกลับแรงแบบนี้เนี่ยธนาคารในยุโรปก็จะมีความเสี่ยงในอีกหลายๆเรื่องของการ mark to market ราคาแล้วก็เรื่องของหนี้เสียที่กำลังจะกลับมาในฝั่งยุโรปด้วยนะฮะซึ่งไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้กันมาแล้วก็หนี้เสียเนี่ยกำลังกลับดังนั้นเราจะต้อง protect wealth ของเราซึ่งวันนี้ก็คงได้คำตอบไปแล้วว่าเรา protect wealth ของเราได้ยังไงบ้างดังนั้นส่วนที่ใครเป็นหนี้อยู่เนี่ยก็ต้องรีบบริหารความเสี่ยงตรงนี้ดีๆก่อนที่ระบบของประเทศเนี่ยมันจะไปต่อไหวหรือไม่ไหวไม่รู้นะครับผมทำ worst case scenario ว่าถ้าไปไม่ไหวแล้วหนี้ที่เราอยู่เนี่ยดอกเบี้ยมันเกิดตีกลับขึ้นแรงเนี่ยเราจะรับมือตรงนั้นยังไงบ้างอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องเตรียมส่วนใครที่ไม่มีปัญหาพวกนี้เลยเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยทำเกษตรพอเพียงเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือทางออกเพราะอะไรครับคุณสิริวัลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะสังเกตนะถ้าวันนี้เราไม่มีหนี้เราสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้เงินเนี่ยไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดตลอด1 ชั่วโมงที่ผ่านมามันไม่มีผลกระทบอะไรกับเราเลยเราก็แค่เปิดทีวีนั่งดูละครกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในประเทศที่
<laughs> ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9วางไว้หมดแล้วอ่ะก็คือถ้าเราอยู่ได้ 70-80% ในชีวิตเราไม่ต้องใช้เงินเรา ไม่มีหนี้สินเราไม่มีอะไรเนี่ยนะครับเราอยู่ได้อย่างสบายนะครับเราก็นั่งดูละครฉากใหญ่ของโลกแล้วก็ถือว่าโชคดีที่สุดในชีวิตที่เราได้เห็นละครฉากนี้ที่เราไม่ได้มีโอกาสเห็นนะครับดังนั้นหลังจากนี้ยังมีเรื่องใหญ่ๆให้เกิดขึ้นอีกมากมายให้เราตื่นเต้นอีกนับไม่ถ้วนครับ
ให้เราตื่นเต้นอีกนับไม่ถ้วนจริงๆนะคะ เพราะโดยส่วนตัวเชื่อว่าหลายๆคนก็บอกตัวเองว่าไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตจะได้เห็นเรื่องพวกนี้ บอกให้พวกเรามาตั้งแต่ต้นรายการที่เราคุยกันมาในเวลาที่มีอยู่ เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์รู้ไม่มีอะไรดีไปกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน แต่ในมิติที่เราเห็นตอนนี้ค่ะอาจารย์ถามนิดนึง อาจารย์มองเมียนมาจุดละเอียดอ่อนที่เราต้องระมัดระวังมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ผมคิดว่าทางรัสเซียกับจีนเนี่ยก็คงเข้าไปสนับสนุนกำลังของทางด้านฝ่ายกองทัพที่ควบคุมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลืออยู่ที่ว่ากลุ่มชนกลุ่มน้อยเนี่ยจะเปิดศึกไหม แต่สิ่งที่ผมกลัวก็คือเรื่องของการ create problem ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศอะ แต่ใช้เป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ยว่าถูกรังแก แล้วก็ใช้วิธีการที่ว่าเขาเคลื่อนพลขึ้นมานะครับก็คือใช้กองกำลังสหประชาชาติ หรืออาจจะนำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อทำการช่วยเหลือ แต่บางทีไอ้คำว่าช่วยเหลือเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นข้ออ้างนะฮะแต่ว่าสามารถที่จะเอามาได้ เพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้มันจะบอบบาง แล้วทีนี้ประเทศเราเนี่ยก็จะมีผลกลับมาว่าอ้าวเราสนับสนุนใครเราส่งอาวุธไหมเรานู่นนี่นั่นเสบียงไหมอะไรไหมมันก็จะเป็นประเด็นในระดับโลก แล้วก็ถ้าหากพื้นที่มันควบคุมไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะกรณีที่ประเทศจีนกำลังจะเปิดฐานทัพที่เกาะกงเนี่ยซึ่งก็อยู่ทางใต้แล้วเขาก็เช่าแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พื้นที่นะครับการขยาย ฐานทัพของประเทศจีนเนี่ยก็ขยายมาถ้าต่อตรงเกาะกงเลยเนี่ยก็คือสามารถครอบคลุมในอาเซียนได้เกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งซึ่งทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยหรือทางด้านฝั่งของตะวันตกเองเนี่ยจะสร้างประเด็นนี้เป็นประเด็นความขัดแย้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องมี นักการทูตแล้วก็ผู้บริหารที่เฉลียวฉลาดกว่าที่ไปอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะไม่งั้นภาระจะไปตกกับ บางท่านที่ต้องมาแก้ไขปัญหาให้กับความไม่ฉลาดของคนที่ต้องนั่งทำงานเหล่านี้ครับ
ทุกอย่างเป็นความละเอียดอ่อนและเปราะบางมากขึ้นทุกที อาจารย์พูดอยู่เสมอว่าอะไรนะเวลาที่เกิด Get Reset แล้วก็เกิดการสร้างกระบวนการต่างๆ อาจารย์ช่วยขยายความคำว่าวอชิงตันทำหน้าที่อะไรซิตี้ลอนดอนทำหน้าที่อะไร แล้ววาติกันทำหน้าที่อะไร ในประเด็นที่อาจารย์พอจะขยายได้
หลังจากสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆมันก็วาง create ไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยให้อเมริกาเนี่ยเป็นผู้ชนะนะครับเพราะว่าอังกฤษเองเนี่ยดันโลกมา100 ปีละดังนั้นคำว่าอเมริกาหรือวอชิงตันเนี่ยหรือลอนดอนเนี่ยมันเป็นแค่ประเทศ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันอยู่สูงกว่าระดับประเทศ ดังนั้นเขาจะสามารถใช้ประเทศไหนก็ได้นะครับในการเป็นเครื่องมือ ในการรันระบบของเขาซึ่งเขาจะสามารถที่จะใช้ ตัวระบบตรงนี้แหละนะครับในการที่ว่าอยู่เหนือประเทศแล้วก็บงการคนผู้บริหารประเทศนั้นๆนะฮะให้ทำตามนั่นก็คือการวางสนธิสัญญาต่างๆแล้วก็วางองค์กรระดับโลกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยวอชิงตันเนี่ยถูกเป็นคนที่สร้างความขัดแย้งเพราะอะไรครับเพราะเบื้องหลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันถูกบริหารโดย Military Industrial Complex อะซึ่งประกอบไปด้วยของตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์นะฮะก็คือบริษัทโบอิงเนี่ยที่ขายเครื่องบินรบเนี่ยเราเข้าใจว่าขายเครื่องบินโดยสารเนี่ยจริงๆเครื่องบินรบเนี่ยนะครับแล้วก็บริษัทเลตันนะฮะบริษัท ล็อกฮีดมาตินซึ่งบริษัทล็อกฮีดมาตินเนี่ยนะครับเป็นของตระกูล1ใน13 Family ของโลกก็คือตระกูลดูปองนะครับแล้วเขาก็ค้าสงครามค้าอาวุธเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอเมริกาเนี่ยนะครับจะปลดแอกตัวเองเนี่ยจากอังกฤษแล้วก็ขึ้นมาเป็นประเทศอเมริกาตั้งแต่สมัยจอร์จวอชิงตันนะครับสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค้าอาวุธตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็พัฒนามาจนเป็นบริษัทล็อกฮีดมาตินบริษัทเลตันณปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งโดยเฉพาะล็อกฮีดมาตินในปัจจุบันเนี่ยถือหุ้นโดย City of London นะครับผ่านกองทุนหนึ่งชื่อว่า Capital Group นะฮะ Capital Group เนี่ยมีผู้บริหารนะฮะชื่อว่าคุณเดวิดเมย์ นะฮะเป็นเดวิดเมย์เนี่ยไม่ใช่นักฟุตบอลของทีมแมนยูนะฮะเดวิดเมย์เนี่ยเป็นสามีของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของอังกฤษชื่อว่าเทเรซาเมย์นะครับเขาบริหารกองทุนเบื้องหลังที่เรียกว่าเป็น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่ากอง Westminster Fund เนี่ยนะครับในการบริหารเพราะอะไรคุณสิริวัลเวลาที่คนพวกนี้เขาไปปั่นหัวให้ผู้คนรบกันเนี่ยเขาสามารถที่จะไปปล่อยกู้ให้ประเทศนั้นๆนะครับทำไมต้องปล่อยกู้ให้ประเทศนั้นๆล่ะเพราะว่าประเทศนั้นๆก็จะไปรีดภาษีจากประชาชนแล้วก็ไปก่อหนี้แล้วก็เอาเงินจากประชาชนเนี่ยแหละมาซื้ออาวุธนะครับแล้วพอรบกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาสร้างประเทศขึ้นใหม่ก็ต้องมาขอกู้พวกเขาอีกแล้วประชาชนก็ทำงานหนักจ่ายภาษีแล้วก็สร้างประเทศขึ้นมาใหม่นะครับแต่นั้นก็คือการที่เขาทำแบบนี้มันเหมือนกับสร้างกิจกรรมให้กับโลกมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ทำเวลให้กับพวกเขาซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ทราบกันนะว่าเขาปล่อยกู้ให้ทั้งสองฝ่ายแหละแล้วเขาทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยสงครามนโปเลียนละนะครับก็คือปล่อยกู้ให้ทั้งสองฝั่งฝั่งชนะก็ต้องมากู้เงินเขาต่อฝั่งที่แพ้ก็ต้องมากู้เงินเขาต่อไปสร้างประเทศแล้วก่อนทำสงครามเขาก็สามารถควบคุมผลของสงครามได้ดังนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมความรุนแรงในรอบนี้ที่ผมพูดอยู่เสมอคุณสิริวัลว่า รอบนี้จะเป็นรอบที่แปลกกว่าทุกครั้งคือจะไม่มีผู้ชนะ ก็จะรบกันเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็จะเลิกกันไป เพราะโลกเนี่ยจะเปลี่ยนไปสู่ระบบใหม่ที่องค์กรเหล่านี้สามารถ control โลกได้ 100% แล้วก็สามารถ control พวกเราได้ทุก unit ละ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่พวกเราจะต้องทำพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนเนี่ยเป็นระบบดิจิตอล หลังจากนี้เราก็จะต้องทำเขาเรียกว่าไอ้ตัวเปิดแบงก์ book bank เนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็เราอยู่บนระบบ digital currency ซึ่งแปลกไหมว่าคนที่เรากำลังบอกว่าประเทศจีนเป็นผู้นำนะแต่ปรากฏว่าคนที่ support แล้วเป็นคนสนับสนุน infrastructure ที่แท้จริงของจีนเนี่ยคือ City of London แล้วระบบธนาคารกลางของแต่ละประเทศที่อยู่ในเครือข่าย City of London เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารสวิสหรือประเทศบาฮามัสเนี่ยซึ่งเป็นเกาะฟอกเงินเนี่ยนะครับก็ทำขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยก็คือเขาก็อยู่ผลหลังจากความขัดแย้งแล้วให้จีนกับอเมริกาขัดแย้งกันสุดท้ายเนี่ยโลกก็จะเดินไปตามระบบที่เขาวางไว้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โลกกำลังจะสู่ระบบการเมืองการปกครองใหม่ที่สามารถปกครองพวกเราได้แบบ by unit นะคุณสิริวัล
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ไม่แปลกใจเลยน้องๆที่สถานีนับเวลากันแทบไม่ถูกเลยเพราะว่าเวลาฟังอาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์เป็นเรื่องที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้แต่สิ่งที่ใครติดตามอาจารย์มาหลายๆปีขอประทานโทษอาจารย์เข้ามาให้ความรู้ในมุมของสื่อกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2 ปีครับ แต่ว่าออกแบบนานๆครั้งเนี่ยก็สัก 4-5 ปีครับ
จุดแรกตอนที่อาจารย์มาพูดเรื่องพวกนี้อาจารย์เจอแรงปะทะอะไรบ้างคะ
ทุกวันนี้ยังเจอเลยฮะสมัยก่อนก็มโนว่าจินตนาการมั่งนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งก็เปลี่ยนด้วยความจริงมันแต่ละวันมันเริ่มปรากฏขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนก็หาคำตอบไม่ได้นะครับ
แล้วก็อาจารย์ก็เลยได้สมญานามหนึ่งคุณผู้ฟังที่เป็น FC อาจารย์จะรู้ดีผู้มาก่อนการ คือรู้ล่วงหน้าการเห็นอะไรล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าบางคนพูดกับปุ้มศิริวรรณนพรัตน์ว่าอาจารย์เป็นนอสตราดามุสเศรษฐกิจทิ้งท้ายกับเศรษฐกิจสั้นๆใน2นาทีให้พวกเราเห็นภาพนิดนึงว่าเราจะป้องกันตัวเองอะไรยังไงบ้างแต่ชอบนะอาจารย์บอกว่าแค่ไอ้เรื่องที่เราคุยกันทั้งหมดเนี้ยเราใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เราอาจจะนั่งอย่างสบายและดูละครอย่างมีความสุขบอกพวกเราด้วยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำไว้เนี่ยหนึ่งคือ คนที่อยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยเรามีพื้นฐานแต่เกษตรกรรมแล้วเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินการเมืองระดับโลกในระดับซับซ้อนเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเราทำยังไงโดยที่เราไม่เป็นหนี้แล้วชีวิตของเราเนี่ย 70-80% เนี่ยอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินน่ะเพราะว่าระบบของ City of London เขาวางไว้เลยว่าเราต้องใช้เงินเพื่อที่เราจะไม่สามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีมันนะฮะนั่นก็คือแลกอาหารในพื้นฐานที่หนึ่งแล้วก็ไปแลกความสนองกิเลสตัณหาแล้วก็เอาไปเรื่องของหน้าตาในสังคมอะไรพวกนี้นะครับแค่เรามีที่ดินแล้ววันนี้เราไม่ขายราคาที่ดินก็พุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอาอ่ะเราก็กลายเป็นคนที่มีฐานะแต่เราอ่ะไปขายสิ่งที่มีค่าที่สุดคือที่ดินน่ะแล้วเราก็ไปเอาสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดก็คือเงินน่ะเอาเข้ามาเพียงแค่ว่ามาสนองกิเลสตัณหามาใช้สุดท้ายเราก็กลับมาเช่าที่ของเราอ่ะนะครับกับนายทุนเนี่ยนี่คือสิ่งที่ระบบมันออกแบบไว้นะฮะในหนังสือ The Protocol ก็เขียนไว้เลยว่าเราต้องทำให้คนทั้งโลกเนี่ยสูญเสียที่ดินแล้วเขาจะเข้ามาสู่ระบบของพวกเราแล้วเราจะ
ค่ะ
control คนเหล่านี้ได้นั่นก็คือความยากจนเนี่ยแหละครับดังนั้นสิ่งที่รัชกาลที่9วางไว้มันแก้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกเนี่ยไว้มาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจในปรัชญาใช้กิเลสนำเราใช้ความอยากที่ไม่มีสิ้นสุดเราถึงสูญสิ้นทุกอย่างอย่างที่เราเห็นณปัจจุบันนี้ครับคุณสิริวัลดังนั้นถ้าเราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเราก็จะสามารถเดินผ่านในช่วงเวลานี้ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกความรู้ที่อาจารย์ทวีสุขธรรมศักดิ์นำมาฝากพวกเราอาจารย์ถนอมสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยอาจารย์เองก็เรียกว่าสุขภาพก็มีปัญหารุมเร้าพอสมควรพวกเราส่งกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำในสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจไว้จนถึงเป้าหมายที่วางไว้ด้วยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ